สวัสดีครับตาเตียงครับ
สวัสดีครับทิศ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณตาเตียงในงวดของวันที่ 16 ธันวาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ คุณน้ำครับแล้วก็คุณวัชราพรแล้วก็คุณเบลนะครับที่มีน้ำใจ ฝากเงินมาให้คุณตาเตียงเนาะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับขอให้พี่ทั้งสาม
ครับ ผมก็ขอขอบคุณครับ <laughs> ที่เจ้านายฝากมาให้
ครับคุณตาเตียงก็ ดีใจมากเนาะคุณตาเนาะครับจะได้เก็บเงินนี้ไว้ซื้อกับข้าวแล้วก็ใช้จ่าย
<laughs> ครับ ครับ
ต่อไปเนาะคุณตาเนาะครับ
ครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับขอให้พี่ทั้งสามมีแต่ความสุขครับไม่เจ็บไม่จนครับพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมคงจำได้เนาะครับ คุณตาเตียงครับฝันเห็นเลข61ครับท่านผู้ชม
เห็นชัดๆเลย
ครับ ที่บนกำแพงเนาะคุณตาตัวเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชม61ครับ
<laughs> ครับ ครับ
ที่คุณตาให้แนวทางมาครับ <coughs> ถือว่าคุณตาฝันแม่นมากๆเนาะ
ครับ
ครับแล้วคุณตาเตียงได้ซื้อไหมครับ
ไม่ได้ซื้อหาเงินมาได้จะซื้อ5 บาท 10 บาทตามมาซื้อ
อ๋อครับครับ
<laughs>
ก็คือคุณตาก็ ไม่ได้เล่นเลขด้วยเนาะเห็นบอกว่าจะไปยืมเงินคนอื่น
ครับ ก็ไม่ได้เขาไม่ซื้อ
แล้ว ก็คือเขาไม่มีให้ยืม
ครับ
คุณตาก็เลย
บอกเขา
ครับก็เลยบอกให้เขาซื้อเอาครับแล้วก็ถ้า
บอกเลขเขาครับ
ซื้อน้อยคุณตาก็ไม่อยากจะซื้อ
ใช่
ครับเวลาว่าคุณตาเตียงแต่ก่อนก็เล่นหนักเหมือนกันเนาะแล้วก็บอกผมว่าหยุดมานานแล้วเนาะ
เล่น <laughs> 10 20 บาทตามไม่ซื้อแล้ว
ครับครับ ก็ไม่เป็นไรก็
<laughs> ก็เลยบอกคนอื่นไป
ครับ ก็คือคนแถวบ้านก็ถูกกับคุณตาอยู่เนาะ
ถูก
ครับที่บอกเขาไปเนาะ
บ้านโคกก็ถูก
ครับครับ
ร้านอยู่นี้ก็ถูก
ครับ คุณตาครับแล้วความฝัน ในวันนี้เนาะที่คุณตาบอกผมว่าฝันแล้วคุณตาเตียงฝันว่ายังไงบ้างครับผม
ครับ ก็ผู้หญิงคนเก่าเนี่ยใช้ชุดเก่ามา เอา ชุด สีเขียวเหลืองๆมันที่บอกติดเนี่ย
ครับ
เขาก็ติดไอ้ดอกไม้กระลาบ
ครับ
ในกางเกงในเสื้อผ้าเขามายืนในเวทีตรงที่หัวนอน
ครับ
เขาก็มาขอบคุณที่ตาทำบุญให้หนูขอบคุณ
ครับ
พอตาก็ หนู เสร็จแล้วเหรอ ได้รับครับจ้าคือนะ
ครับ
พอจะปุ๊บเขาก็ หนูจะกลับแล้วเจ้างวดนี้เป็นยังไง เอาตา จำแม่นนะ เอาแม่นเจ๊ เลขอะไร เขาก็เลยบอกเหมือนเดิมนี่แหละ542
ครับ
เขาก็บอกแค่นี้แหละเขาก็กลับแล้ว
ก็หาย
ตาก็เลยว่าหนูขอให้โชคดีนะตาให้โชคดีนะ
ครับ เขาบอกแค่นี้
ครับก็ผู้หญิงคนเก่านี่แหละใช้ชุดเดิม
พูดมาแล้วขนลุกเลยนะตา ครับ
<laughs> ก็แค่นี้ตาก็ตื่น
ตาฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เหลือเชื่อนะครับอันนี้มันก็ คือถ้าเราไม่เจอด้วยตัวเองเราก็ไม่เชื่อเนาะตาเนาะ
ใช่
ครับ ก็เหมือนคุณตาเตียงฝันว่าผู้หญิงคนนี้ครับท่านผู้ชม
ผู้หญิงคนเก่านี่แหละ
มาบอกเลขเนาะครับบอกว่าให้ไปดูเลขที่กำแพงครับแล้วคุณตาไปดูก็เห็นเลข 61ครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาครับ
ใช่ คนเก่านี่แหละ
แล้วคุณตาเตียงบอกว่า เมื่อคืนนี้ครับ ผู้หญิงคนนี้มาหาคุณตาครับท่านผู้ชม
ก็ใช้ชุดเดิมเนี่ย
ครับ มาหาคุณตาเตียงแล้วใส่ชุดเดิมด้วยใส่ชุดก็คือ
ชุดสีเขียว
จะเป็นผ้าถุงเนาะแล้วก็มีดอกไม้ครับท่านผู้ชมประดับ
ผ้าถุง ดอกไม้ดอกกุหลาบ
ครับ
ประดับในแขนในขาเขาในนี้
ครับ ในเสื้อในอะไรด้วยเนาะที่คุณตาบอกครับ
ใช่
เข้ามาลาครับท่านผู้ชมครับ
ก็ว่าให้ตาย
ผมขนลุกเลยคุณตา
ก็บอกว่าให้ตายโชคดีที่ตาทำบุญให้หนู
ครับ ก็คือในเรื่องจริงนี่คุณตาได้ทำบุญให้เขาไหมครับ
ทำ ตื่นเช้ามาไปวัดทุกวันเนี่ย
อ๋อก็คือได้ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เขา
ใช่
แล้วคราวนี้เขามาบอกว่าคุณตาหนูขอบคุณมากมากมาก
ที่ทำบุญให้
ครับคือเขาจะไปแล้ว
ใช่
แล้วไอ้ตัวเลขที่เขาบอกในความฝันนี่คือ542
ใช่
เขาบอกนี่คุณตาถามเขาใช่ไหมครับ
ถาม
ถามว่าก่อนจะไปนี่
งวดนี้จะออกอะไร
<laughs> คุณตาคือชอบเลขอยู่แล้วเนาะ
ใช่แต่ชอบมันยังไม่ได้ซื้อตัวเอง
ครับคือถามเผื่อท่านผู้ชมถามเผื่อ FC เนาะคุณตา
ใช่
ครับเขาบอกมา542แต่542นี่คุณตาจำได้ไหมมันเป็นเบอร์โทรเขา ที่เขาบอกในงวดที่แล้ว
ครับเบอร์โทรอันนั้น
ไอ้ที่คุณตาจำได้ไหมคือ เขาบอก54กับ
422เบอร์โทร
422ใช่
อันนี้เขามาเลขนี้เขามาบอกใหม่เนี่ย
ขนลุกเลยเนาะคุณตา ครับ
บอกเมื่อคืน
ครับ
จะเข้าหรือไม่เข้าก็
หรือว่ามันจะมาเพราะว่าไอ้ที่เขาบอกให้คุณตาไปดูที่ บนกำแพงคือ61แล้วก็ถ้าเลขออกแล้วเขาบอกว่าให้โทรไปบอกเขาด้วยนะ
อย่าลืมเบอร์โทร
ครับเบอร์โทรก็คือ54กับ422ครับแต่ตัวที่เขาบอกคุณตาเมื่อคืนนี้คือ542
ครับเข้ามาเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
ผู้หญิงคนเก่านี่แหละ
ครับครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชม คือคุณตาเตียงนะครับ เจอเหตุการณ์นี้ในความฝันครับท่านผู้ชม ครับคุณตาก็เลยมาเล่าให้ FC ฟังครับ ก็ให้พิจารณาดูเนาะครับ ว่าความฝันของคุณตาเนี่ยน่า จะ ก็คือว่าตัวเลขที่ ผู้หญิงในความฝันให้นะครับท่านผู้ชมน่าจะมาในงวดนี้หรือเปล่าครับให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะตาเนาะ ครับ
ถ้าไม่มา542บางทีก็ เบอร์โทรเขาเนี่ยแหละ
ครับก็คืออยู่ในนี้เนาะ ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็คือตัวนี้เลยครับ เขาบอกเมื่อคืนนี้คือ542ครับท่านผู้ชม ครับ แต่เบอร์โทรที่เขาให้ในงวด ที่ผ่านมาเนาะครับที่เขาบอกว่าถ้าเลขออก61ให้โทรไปบอกเขาด้วยครับก็คือ54แล้วก็422
ถ้าเบอร์โทรทำไม
ครับ
ตาคิดดูดิทำไมมีแค่5ตัววะ
ใช่ครับ แล้วคุณตาก็ไม่รู้จะโทรไปหาเขายังไงเนาะครับ
นั่นแหละ
แล้วเมื่อคืนนี้มันแปลกตรงที่ว่าเขามาหาคุณตาเตียงครับท่านผู้ชม ครับ โอ้
ทิศกดไปเลย54422มีเบอร์โทรไหมกดดูสิ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับตา
นั่นแหละ เจ้าเบอร์โทรยังไงมีอย่างนี้เลย
ครับ เนี่ยมันปริศนาอยู่ตรงนี้แหละเนาะตาแต่เขาบอกชัดเจน542หรือว่าถ้าท่านผู้ชมที่ รับชมคลิปนี้อยู่เนาะครับเขาบอกว่าผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะจะอาจจะเป็น541ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับก็คือ
ใช่
ลงมาแต้มหนึ่งก็ได้เนาะคุณตาเนาะ
ใช่
ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ คุณตาก็เล่าจากความฝันเหตุการณ์ที่เห็นครับก็
ใช่ ฝันไงตาก็บอกแบบนั้น
ครับครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับคุณตาครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
ขอให้โชคดีทุกคน
ครับ คุณตาอวยพรให้ FC หน่อยครับผม
ก็ให้ พวกเจ้านายผู้หญิงผู้ชายขอให้ถูกดีทุกคนชื่อเลขชื่อเบอร์ให้ถูกเหมือน ตาปรารถนา <laughs>
ครับขอบคุณมากๆครับคุณตาครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ ถ้าเลขเข้า3ตัวเนาะตาเดี๋ยวเราไปทำบุญให้เขาเนาะ
บางทีเขาบอกให้โทรหาทีหลังตรงนี้จะออกตัวนี้กับตัวนี้อีกแล้ว เพราะว่าถ้าเลขเข้าให้โทรบอก
ครับครับ อันนี้ก็ความเชื่อของเราเนาะตา
ใช่
ครับครับโอเค
เอาความฝันเนาะ
ครับ